เมื่อราตรีมาเยือน วิญญาณจากโลกอื่น ก็ออกเพ่นพ่านไปทั่ว สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากเวียดนาม มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Vietnamese Horror Story 2022 ผมต้องขอบอกก่อนนะครับ หนังเรื่องนี้มีอยู่ 3 ตอน ซึ่งแต่ละตอนก็มีความสยองแตกต่างกันออกไป เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ วันนี้ผมมีโปรโมชั่นสุดคุ้มมานำเสนอ นั่นคือ Netflix Premium ดูหนังแบบ 4K Ultra HD จากราคาปกติ 419 บาท ลดเหลือเพียง 129 บาทต่อเดือน คุณจะได้ดูทั้งหนังและซีรีส์มากกว่า 10,000 เรื่อง สามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์ม ประวัติการดูไม่สูญหาย ไม่มีสัญญาผูกมัด คนเดียวก็สมัครได้ ที่สำคัญมีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งาน และถ้าบอกว่ามาจากช่อง KWN ก็รอรุ้นรับเงิน 10,000 บาทได้ทุกสิ้นเดือน สนใจสมัครสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยครับ ตอนที่ 1 ลานเฮือง หนังเปิดเรื่องมาก็พบกับดาราสาว ที่กำลังเป็นกระแสในยุคนั้น ซึ่งเธอมีชื่อว่าลานเฮือง ไม่ว่าเธอจะทำอะไร คนก็ชอบทำตามไปหมด ขนาดเธอไปนั่งกินน้ำอ้อย ร้านน้ำอ้อยก็ขายดิบขายดี จนชายเจ้าของร้านต้องวาดรูปเธอไว้เป็นที่ระลึก แต่อยู่มาวันหนึ่ง เรื่องน่าเศร้าก็ได้เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆมีชายปริศนา ได้มากดกิ่งที่หน้าบ้าน พอเธอเปิดประตูออกไป ชายคนนั้นก็เอาน้ำกรดสาดเข้าที่ใบหน้าของเธอ จนทำให้เธอเสียโฉม และหลังจากวันนั้นมา ก็ไม่มีใครพบเธออีกเลย บางก็ว่าเธอนั้นเสียชีวิตไปแล้ว ตัดฉากมาที่ปัจจุบัน ก็พบกับงอกมิน หญิงสาวที่คลั่งไคล้ลานเฮืองเป็นอย่างมาก เธอได้พูดกับแฟนหนุ่ม ว่าสักวันเธอจะดังเหมือนลานเฮืองให้ได้ และตอนนี้เธอก็เข้ารับการคัดเลือกที่จะเป็นนักแสดงจากค่ายหนังค่ายหนึ่ง โดยมีไอเนือ ดาราสาวเจ้าของบ้านคนใหม่ ที่เข้ามาอาศัยแทนลานเฮือง ในวันนั้นงอกมินก็มีคู่แข่งนะครับ แต่ดูเหมือนว่าไอเนือจะเลือกเธอเหมือนเดิม ไอเนือบอกว่าเธอสวยและเป็นธรรมชาติ ก่อนจะจากกัน ไอเนือก็บอกอีกว่า ถ้าเธอได้เป็นนักแสดงเมื่อไหร่ ทุกส่วนในร่างกายก็จะเป็นของสาธารณะ ต้องดูแลให้เป็นอย่างดี พอกลับมาที่บ้าน งอกมินก็เริ่มบำรุงใบหน้า แต่ดูเหมือนว่าคืนนั้น เธอจะฝันแปลกๆ นั่นจึงทำให้เธอต้องสะดุ้งตื่น เช้าวันต่อมา งอกมินก็ถูกคู่แข่งเล่นงาน โดยผู้หญิงคนนั้นได้มาฟ้องกับอายเหนือว่าเธอมีแฟนอยู่แล้วพออายเหนือได้รู้เธอจึงบอกให้งอกมินไปเลิกกับแฟนซะ เพราะการจะเป็นดาราต้องไม่มีพันธะ ในวันเดียวกัน งอกมินก็เผลอหลับไป เธอจึงรีบขอตัวกลับบ้านแต่ในขณะนั้นเธอดันลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่บ้านของอายเหนือเธอจึงบอกให้คนขับรถกลับไปส่งที่นั่น โดยจะจ่ายค่าจ้างให้3 เท่า แต่พอไปถึงเธอก็เห็นว่าในบ้านมันมืดสนิทเหมือนไม่มีใครอาศัยอยู่ และจู่ๆก็มีเสียงกรีดร้อง ได้ดังออกมาจากข้างใน ด้วยความเป็นห่วงเธอจึงพยายามจะเปิดประตูเข้าไป แต่ไอเหนือก็ส่งข้อความมาบอกว่าไม่มีอะไรกลับบ้านไปเถอะ พอกลับมาที่บ้านงอกมินก็บอกกับแฟน ว่าเธอรู้สึกแปลกๆแฟนของเธอก็บอกว่าจริง และเขาก็สงสัย ว่าไอเหนือรวยขนาดนั้นน่าจะไปซื้อบ้านหลังใหม่ แต่ทำไมเธอไปซื้อบ้านเก่าของลานเฮือง งอกมินก็บอกนะครับ ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะ ก่อนที่ไอเหนือจะไปซื้อบ้านหลังนี้มีดาราชื่อหงยุ่งได้มาซื้อก่อนแต่เขาว่ากันว่าเธอนั้นหายตัวไปอย่างเป็นปริศนา เช้าวันต่อมา งอกมินก็จะไปถามกับไอเหนือ ว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นแต่พอไปถึงไอเหนือก็ได้บอกว่าเธอนั้นผ่านการคัดเลือกด้วยความดีใจ เธอจึงลืมเรื่องราวทั้งหมด และในวันนั้น ไอเหนือก็ให้เธอย้ายเข้ามาอยู่ด้วยเพราะจะได้มีเวลาซ้อมการแสดง แต่อย่าลืมนะครับเมื่องอกมินจะเป็นดารา เธอต้องเลิกกับแฟน พวกเขาทั้งสองจึงวางแผนโดยการเลิกกันหลอกๆเวลาที่อยู่บ้านของไอเหนือ พวกเขาก็จะไม่ติดต่อกัน พอถึงตอนค่ำ งอกมินก็เก็บข้าวของมาอยู่ที่นี่ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจก็คือ เมื่อจู่ๆไอเหนือได้โผล่เข้ามากอดเธอทางด้านหลัง จากนั้นก็บอกว่าการที่จะอยู่บ้านหลังนี้มีกฎอยู่2ข้อ คือ 1. ห้ามขึ้นไปชั้นบนของบ้าน ส่วนข้อที่ 2 ห้ามออกจากห้องในเวลากลางดึกและอย่าเดินไปไหนตามลำพัง พอพูดจบเธอก็เอาซุปมาให้ งอกมินก็กินกินเข้าไป โดยเธอไม่สนใจเลยว่า ในนั้นมันคืออะไร เช้าวันต่อมา ไอเหนือก็ได้พาเธอไปพบกับผู้กำกับแต่ผู้กำกับก็บอกว่า คนที่ลงทุนหนังเรื่องนี้ อยากได้นักแสดงที่เป็นมืออาชีพอย่างน้อยคนที่จะมาเล่นคู่กับคุณ ก็ต้องมีชื่อเสียงระดับหนึ่ง ไอเหนือที่ได้ยินแบบนั้นเธอจึงบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเธอจะลงทุนทำหนังเรื่องนี้เอง จนเวลาผ่านไปหลายวัน ก็ถึงงานเปิดตัวของหนังโดยไอเหนือได้ใช้ชื่อเรื่องว่า โฉมหน้าปีศาจ และหลังจากงานเปิดตัวเสร็จงอกมินก็ได้เอาดอกไม้ มามอบให้กับไอเหนือเพื่อแทนคำขอบคุณ แต่เธอก็ถูกเซอร์ไพรส์กลับ โดยไอเหนือได้เซ็นโอนกรรมสิทธิ์ยกบ้านหลังนี้ให้เป็นของเธอเลย เธอที่รู้แบบนั้นก็บอกว่าไม่สามารถรับได้เพราะมันมากเกินไป แต่ไอเหนือก็บอกว่าไม่เป็นไร เยอะกว่านี้ก็สามารถให้ได้ พอถึงตอนค่ำแฟนหนุ่มของเธอก็ติดต่อเข้ามา แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าไอเหนือจะเปิดประตูเข้ามาพอดี เหตุการณ์นี้จึงทำให้เธอรู้ ว่างอกมินกับแฟนยังไม่ได้เลิกกัน งอกมินจึงแอบนัดเจอกับแฟนหนุ่มเพื่อที่เธอจะจบเรื่องราวทุกอย่าง เธอบอกว่าไอเหนือให้สิ่งที่เขาไม่สามารถให้ได้ แฟนหนุ่มที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็หาว่าเธอบ้าไปแล้วทั้งที่แต่ก่อนเธอไม่เคยเป็น พอถึงกลางดึก งอกมินก็ได้มาซ้อมบทตามปกติ แต่จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงร้อง ด้วยความตกใจ เธอจึงทำน้ำหกมาโดนหนังสือ จากนั้นเธอก็แอบเดินออกมาข้างนอกเพราะเธออยากรู้ว่าเสียงนั้นมันคืออะไร แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน ก็มีเงาประหลาดได้พุ่งเข้ามาเล่นงานเธอ พอถึงตอนเช้า งอกมินก็ได้ตื่นขึ้นที่เตียง และเธอก็คิดว่าเรื่องเมื่อคืนนี้น่าจะเป็นความฝัน ในวันนั้นแฟนของเธอก็ได้มาหาที่บ้าน เขาพยายามร้องเรียกแต่ไอเหนือก็ห้ามไม่ให้เธอออกไป ขณะเดียวกัน ไอเหนือก็ได้ติดต่อไปหาลูกน้องเพื่อที่เธออยากจะสั่งสอนไม่ให้เขาเข้ามายุ่งอีก ในตอนนั้นงอกมินก็กำลังจะซ้อมบทพอดี แต่จู่ๆเธอก็เห็นว่าในกระดาษมันมีรอยเปื้อนที่คล้ายกับหยดน้ำเธอจึงคิดว่าเรื่องเมื่อคืนเธอไม่ได้ฝันไป ตอนนี้เธอก็เริ่มเอะใจแล้วนะครับเธอรู้สึกว่าที่นี่ มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล พอถึงตอนค่ำไอเหนือก็เอาซุปมาให้เธอกินตามปกติ แต่เธอก็แกล้งทำให้ปากกาหล่น ในขณะที่ไอเหนือกำลังก้มเก็บเธอก็แอบเทซุปทิ้ง ในคืนวันนั้นเธอก็เป็นกระวนกระวาย เหมือนจะนอนไม่หลับ ก็แน่นอนนะครับเพราะในซุปมันคือยากล่อมประสาท ที่ไอเนื้อแอบใส่มาให้เธอกิน ส่วนทางด้านแฟนหนุ่ม ตอนนี้เขาก็กำลังจะกลับห้อง แต่จู่ๆเขาก็ถูกลูกน้องของไอเนื้อดักตี จนเขาต้องวิ่งหนี แต่ก็ดันซวย ที่เขาวิ่งไปโดนรถชนจนตาย กลางดึกในคืนเดียวกัน งอกมินก็แอบออกมาข้างนอกเพราะเธออยากรู้ ว่าที่ชั้นบนมันมีอะไร พอเธอเดินขึ้นไป สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอแทบจะเป็นบ้าตาย เพราะเธอเห็นว่าไอเหนือ กำลังถลกหนังหน้าตัวเอง เธอที่เห็นแบบนั้นจึงพยายามหนีออกมาข้างนอก แต่ด้วยความที่แขนขาอ่อนแรง จึงไม่สามารถวิ่งได้ เธอคลานออกมาอย่างเงียบๆแต่สุดท้ายแล้วเธอก็ถูกไอเหนือเล่นงานจนสลบ พอเธอฟื้นขึ้นมา เธอก็เห็นว่าตรงข้างหน้า ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกจับล่ามโซ่เอาไว้ ซึ่งผู้หญิงคนนั้น ก็ดูกระเซาะกระเซิงผมยาวรุงรัง และที่สำคัญ ใบหน้าของเธอมันได้หายไป ผู้หญิงคนนั้นก็บอกนะครับ ว่าคนที่เห็นไม่ใช่ไอเนือหรอกแต่เป็นลานเหือง ดาราสาวที่เป็นข่าวเมื่อหลายปีก่อน เธอยังไม่ตาย เธอไปเรียนมนต์ดำเพื่อจะเปลี่ยนหน้าคนอื่นมาใส่ และแน่นอนว่าหงยุง ดาราสาวเจ้าของบ้านคนก่อน ก็ถูกเธอใช้หน้ามาแล้ว และสาเหตุที่ทุกคนไม่รู้ คือเธอวางแผนเอาไว้อย่างแนบเนียน ไม่ว่าจะเป็นการโอนเจ้าของบ้านคนใหม่ หรือทรัพย์สินต่างๆ พอลานเหืองได้เดินเข้ามา เธอก็บอกว่าขอบคุณมากๆและตอนนี้เธอก็พร้อมจะส่งไอเนือไปสู่โลกแห่งความตาย ในขณะนี้เอง งอกมินก็ใช้เศษแก้วแกะเชือกแล้ววิ่งหนีออกไป แต่สุดท้ายเธอก็หนีไม่รอดเพราะทางบ้านถูกล็อกเอาไว้ เธอจึงหนีขึ้นไปที่ชั้นบน แต่ก็ไม่สามารถเปิดประตูได้ หลานเหืองที่ตามมาติดๆเธอก็บอกนะครับว่าไม่ต้องหนี อย่างไงก็ไม่มีทางรอดแต่งอกมินเธอก็ไม่ยอม เธอตัดสินใจคว้าเอาเศษแก้วกรีดไปที่ใบหน้าของตัวเองจนเสียโฉม หลานเหืองที่เห็นแบบนั้น เธอก็คลั่งแทบจะเป็นบ้าเพราะเธอวางแผนเอาไว้ว่า เธอจะใช้ใบหน้าของงอกมินเป็นรายต่อไป ด้วยความโกรธเธอจึงเอาเศษแก้ว จัดการกับงอกมินจนตาย และแน่นอนว่า เมื่อไม่มีใบหน้าหลานเหืองก็ต้องกลับมาหาไอเนือเหมือนเดิม แต่รอบนี้มันก็ไม่เป็นตามที่คิดนะครับเพราะไอเนือได้ถือเศษแก้วเอาไว้ แล้วเธอก็พุ่งเข้าไปเล่นงานลานเหืองทันที แต่ก่อนที่นางจะจบไอเนือก็ต้องการร่างที่เยาว์วัยเหมือนกัน เธอจึงถ่ายทอดเอาวิชาอาคม และเธอก็ได้ติดต่อหญิงสาวหน้าตาสวย เพื่อที่เธอจะเปลี่ยนหน้าเหมือนกับลานเหืองนั่นเอง และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ตอนที่2คำสัญญา หนังเปิดเรื่องมาก็พบกับชายหนุ่ม เขามีชื่อว่าหง เขาเป็นเจ้าของร้านรถขนมเล็กๆที่จอดขายตามหน้าโรงเรียน ความฝันของเขา คือการเป็นนักมายากล และเมื่อเด็กๆได้มาซื้อของ เขาก็จะชอบโชว์มายากลให้ดูไปด้วย ในวันนั้น ก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ได้มาขอให้เขาแสดงมายากลให้ดู แต่ด้วยความที่มันค่ำ และเขาก็ต้องกลับไปดูแลพ่อ เขาจึงบอกกับเด็กคนนั้น ว่าเอาไว้พรุ่งนี้ก็แล้วกัน เขาให้สัญญา พ่อกลับมาถึงอพาร์ตเมนต์เขาก็ได้แวะทักทายกับป้านำ หญิงสูงวัยที่อาศัยอยู่คนเดียว เธอได้ถามกับเขาว่ารำคาญหรือเปล่า ในเวลาที่เธอร้องเพลงดึกๆดื่นๆเขาก็บอกว่าไม่เป็นไร ดีเสียอีกพอที่นี่มันเงียบมีเสียงเพลงจากป้านำพอได้ฟังแก้เหงา และเมื่อทักทายกันเสร็จเขาก็ได้ขอตัวกลับไปที่ห้อง แต่ในระหว่างทางเขาก็เห็นว่ามีควัน ได้ลอยออกมาจากหน้าต่างเขาจึงรีบเปิดประตูเข้าไปดู ปรากฏว่าเป็นพ่อของเขา ที่กำลังจุดไฟเซ่นไหว้อะไรบางอย่าง เขาจึงได้เตือนกับพ่อว่าถ้าจุดไฟก็ต้องระวังหน่อย เพราะที่นี่อยู่กันหลายคนเผื่อเกิดไฟไหม้จะเป็นเรื่องไม่ดี ต่อมา ก็เป็นเวลาทานข้าว เขาได้ถามกับพ่อว่าพ่อจะได้ซื้อของเซ่นไหว้เพิ่มหรือเปล่าเพราะช่วงนี้เขาไม่ค่อยมีตังค์ แต่พ่อก็บอกนะครับว่าเขาต้องการซื้อของเซ่นไหว้ทุกวัน หากไม่มีตังค์ก็เลิกไปโชว์มายากลไร้สาระให้เด็กๆดูตั้งใจไปทำงานหาเงินดีกว่า และที่สำคัญ ก่อนจะสัญญาอะไรกับใคร ก็ควรคิดให้รอบคอบเพราะถ้าทำไม่ได้ มันจะมีผลตามมา เมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็โกรธให้พ่อมากๆเพราะเขาคิดว่าพ่อแอบไปดูเขาเล่นมายากล พอถึงกลางดึก ขณะที่เขาเดินอยู่ในซอยเล็กๆเขาก็บังเอิญได้พบกับเด็กผู้หญิงเธอก็ได้ถามกับเขา ว่าทำไมเมื่อวันก่อนเขาไม่มาเล่นมายากลให้เธอดู เขาก็งงเพราะเพิ่งเจอเธอตอนช่วงเย็นในวันนี้ พอพูดจบเด็กผู้หญิงคนนั้นก็วิ่งหนีไป เขาจึงพยายามตามหาเธอ จนไปถึงร้านบะหมี่ ชายเจ้าของร้านก็ได้ชวนให้เขาทานบะหมี่สักถ้วย แต่ตอนที่เอามาเสิร์ฟเขาก็เห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อในถ้วยบะหมี่ มันได้มีหยดเลือดเขาจึงมองไปดูข้างหน้า สิ่งที่เห็นก็ทำให้เขาตกใจมากๆเมื่อเขาเห็นว่าชายเจ้าของร้านไม่มีหัวแถมในมือก็เป็นปากกับตา แต่โชคดีเพราะสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นแค่ความฝัน พอมีสติเขาก็รีบไปล้างหน้าในห้องน้ำแต่พอเขาส่องกระจกเท่านั้นแหละ เขาก็เห็นว่าที่ดวงตา มันมีเลือดได้ไหลออกมา เขาไม่รู้จะทำยังไง เขาจึงรีบมาถามกับพ่อว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นแต่พ่อของเขาก็ตอบด้วยน้ำเสียงที่เฉยชา พ่อบอกว่าการที่จะสัญญากับใคร ต้องคิดให้ดีเสียก่อน ว่าตัวเองทำได้หรือเปล่า วันต่อมา เขาก็ได้ไปขายของตามปกติ และเขาก็ได้ใช้โอกาสนี้แอบฝึกซ้อมมายากลไปด้วยเพราะเขาตั้งใจว่าเขาจะลงประกวดมายากลตามที่ใฝ่ฝัน และในวันเดียวกัน เขาก็จะแจ้งเรื่องนี้ให้กับพ่อทราบแต่พอเขาเข้าไปในห้อง พ่อของเขากลับไม่อยู่ที่นั่น มีเพียงห้องเปล่าๆและอุปกรณ์มายากลของพ่อ เขาจึงคิดย้อนกลับไปในสมัยวัยเด็ก ที่เขาฝันอยากเป็นนักมายากล ถึงขั้นขอไปเรียนการแสดง แต่ก็น่าเศร้า ที่พ่อกับแม่ของเขาไม่เห็นด้วย เขาจึงถูกสั่งกักบริเวณ และยึดอุปกรณ์พวกนั้นทั้งหมด แถมแม่ยังบอกอีกว่า ถ้าตอนไหนเขาเลิกสนใจมายากล แม่จึงจะยกโทษให้ จนเวลาผ่านไปหลายวัน ก็ถึงงานประกวด แต่ดูเหมือนว่า ผลการตัดสินจะไม่น่าพอใจสักเท่าไหร่ และในวันนั้น ก็มีเสียงปริศนาได้ดังมาจากกระจก เสียงนั้นได้ถามว่า เจ้าอยากโด่งดังหรือเปล่า ข้าสามารถทำให้เจ้า สมหวังได้ภายในชั่วพริบตา เมื่อได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบตอบตกลงทันที โดยไม่คิดเลยว่าจะมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ต่อมา เขาก็ได้พบกับลูกชายของป้านำ ที่กำลังเอาป้ายประกาศขายบ้านมาติด ลูกชายของป้านำก็บอกว่าตั้งแต่แม่ของเขาจากไป ห้องนี้ก็ถูกทิ้งร้างมาเป็น10 ปี พอหงได้ยินแบบนั้นเขาก็อึ้งมากๆเพราะก่อนหน้านี้เขายังทักป้านำอยู่เลย เขาจึงไม่เชื่อว่าป้านำได้ตายไปแล้ว ลูกชายของป้านำจึงบอกว่าบางทีสถานที่แห่งนี้ อาจไม่ใช่ที่อยู่ของคนก็เป็นได้ พอถึงตอนค่ำเขาก็นั่งคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา และเขาก็คิดว่า เด็กผู้หญิงคนนั้นอาจจะเป็นผีร้าย ที่แปลงกายมาหลอกให้เขาทำสัญญา เขาจึงรีบไปที่ห้องเซ่นไหว้เพื่อจะทุบกระจกอันนั้นทิ้งแต่จู่ๆเขาดันทะลุไปอีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งเป็นเวทีขนาดใหญ่ และตรงข้างหน้า ก็มีผีหัวขาดกำลังนั่งชม และพ่อของเขาก็ได้นั่งอยู่ตรงกลาง จู่ๆหนังก็ได้ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ในตอนนั้นเขามายืนอยู่ตรงระเบียงตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ และถ้าก้าวพลาดเพียงก้าวเดียว ก็อาจทำให้เขาเสียชีวิตได้ พอถึงตอนเช้า เหตุการณ์แปลกๆก็ยังเกิดขึ้นไม่หยุด ในตอนที่เขาตื่นขึ้นมา เขาก็เห็นว่าที่ข้อเท้ามันมีบาดแผล เหมือนมีใครจงใจกรีดเลือดของเขาออกไป และในตอนนั้น เขาก็ได้ยินเสียงมาจากห้องเซ่นไหว้ เขาจึงเกรงว่า พ่อของเขาจะเกิดอันตราย เขาจึงรีบเข้าไปดู แต่สิ่งที่เห็นคือพ่อของเขาเอาเลือดมาเทราดตัวเอง แถมฟ้อนรำอยู่บนเศษแก้วที่แตก และตอนนั้นก็มีมีดปลายแหลมกำลังจะพุ่งเข้าใส่ เขาจึงรีบคว้าเอาตัวของพ่อออกมาจากที่นั่น แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน พ่อของเขาก็ได้หายไป เขาจึงพยายามออกตามหา แต่จู่ๆเขาก็ได้พบกับเด็กผู้หญิงอีกครั้ง เขาจึงบอกว่าขอโทษที่เขาผิดสัญญา เด็กผู้หญิงคนนั้นจึงบอกว่า เขาเป็นคนขี้โกหก พ่อกลับมาที่ห้อง เขาก็ได้พบกับพ่อ ที่มาอยู่ในห้องตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ และพ่อของเขาก็ได้พูดอะไรแปลกๆ พ่อบอกว่าเขากับพ่อคือคนเดียวกัน พอพูดจบ พ่อก็เอามีดแทงที่ท้องของตัวเอง หนังจึงเฉลยให้เรารู้ว่า สิ่งที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่ความจริงนะครับ เพราะในความจริงแล้ว คงเป็นเพียงจินตนาการของพ่อ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด เพราะในอดีต พ่อได้ทำสัญญากับผีร้ายในกระจก ว่าถ้าหากเขาดัง เขาจะมาเซ่นไหว้ด้วยการแสดงมายากลใหม่ๆ แต่เมื่อหมดมุก เขาจึงไม่มีอะไรมาเซ่นไหว้ การแสดงจึงพังไม่เป็นท่า แถมเขายังพลาดปามีดไปโดนที่ตาของผู้ช่วย และผู้ช่วยก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เธอคือป้านำนั่นเอง ส่วนผีร้ายในกระจก ก็คือเด็กผู้หญิงคนนั้น ที่ตามมาทวงสัญญา เพื่อจะดูมายากลใหม่ๆ และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ตอนที่ 3 ตามหา หนังเปิดเรื่องมาก็พบกับปิ๊ก หญิงสาวที่อาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์คนเดียว ซึ่งเธอมีสัมผัสพิเศษ สามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณได้ ในวันหนึ่ง ลุงดินกับป้าแฮงก็ได้มาหาเธอ พวกเขาก็บอกนะครับ ว่าต้องการจะให้เธอ ตามหาร่างของใครบางคนให้ พอพูดจบ พวกเขาก็เอารูปให้เธอดู พร้อมบอกว่าผู้หญิงคนนั้นมีชื่อว่าอุด เธอตายไปตั้งนานแล้ว แต่หาร่างไม่เจอสักที เมื่อได้ยินแบบนั้นบิ๊กก็รับปากว่าจะช่วย และในขณะที่เธอ พยายามจะใช้จิตสื่อสารกับดวงวิญญาณ จู่ๆเธอก็เห็นภาพแวบขึ้นมาในหัว แต่ยังไม่ทันจะทำอะไร เสียงเด็กๆที่มาเล่นอยู่หน้าห้องก็รบกวนเธอ เธอจึงไล่ให้พวกเขาไปเล่นที่อื่น พอถึงกลางดึก ในขณะที่กำลังจะเข้านอน จู่ๆก็มีเสียงประหลาดได้ดังขึ้นอยู่ภายในบ้าน ด้วยความสงสัย เธอจึงจะเดินออกไปดู แต่สิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอกลัวแทบตดแตก เมื่อเธอเห็นว่ามีผีหัวขาดกำลังเดินโซซัดโซเซ คล้ายกับคนเมาเหล้าหมักพันปีของบิดาโจเซฟ และผีตัวนั้น ก็พุ่งตรงเข้ามาหาเธอ แต่โชคดีเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นแค่ความฝัน พอเธอมีสติ เธอก็แปลกใจนะครับ เมื่อเห็นว่ารูปของอุด ได้มาอยู่ในมือตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ เธอจึงจ้องไปที่รูปเพื่อจะสื่อสารกับดวงวิญญาณอีกครั้ง และจู่ๆเธอก็เห็นภาพในนิมิตที่คล้ายกับเขตชนบท บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยทุ่งหญ้า เมื่อเธอเห็นแบบนั้น เธอจึงตัดสินใจไปที่นั่นทันที พอไปถึง เธอก็ได้พบกับสุสานที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนา จากนั้นเธอก็ได้ใช้พลังจิตติดต่อกับดวงวิญญาณไปเรื่อยๆ แต่อากาศดันไม่เป็นใจ เมื่อจู่ๆมีฝนตกลงมาอย่างแรง เธอจึงรีบหาที่หลบฝน และโชคดีที่แถวนั้นได้มีกระท่อมถูกตั้งอยู่ พอเข้าไปข้างใน เธอก็ได้พบกับยายแก่ที่เป็นเจ้าของกระท่อม ยายแก่ได้ทักทายเธออย่างเป็นมิตร พร้อมกับหาน้ำหาท่าออกมาต้อนรับ จากนั้นยายแก่ก็ถามนะครับ ว่าเธอมาที่นี่ทำไม เธอจึงเล่าให้ยายแก่ฟังว่า เธอทำงานเกี่ยวกับโลกหลังความตาย และตอนนี้เธอก็กำลังตามหาร่างของเด็กสาวที่เสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน เมื่อยายแก่ได้ยินแบบนั้น เธอก็เริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไป ยายแก่หัวเราะอย่างกับคนบ้าคลั่ง จากหน้าตาที่ดูเป็นมิตร ก็กลายเป็นศัตรูทันที และจู่ๆยายแก่ก็พูดขึ้นมาว่า ถ้ายังไม่อยากตาย ให้เลิกตามหาร่างนั้นซะ แต่ถึงจะพูดยังไง เธอก็ไม่สนใจนะครับ เธอบอกว่าเธอหยุดตามหาร่างนั้นไม่ได้ เพราะเธอรับปากกับพวกเขาเอาไว้แล้ว ยายแก่ก็โมโห ที่เห็นว่าเธอดื้อรั้น ยายแก่จึงไล่ให้เธอออกไปจากกระท่อมทันที ต่อมา ในขณะที่เธอเดินอยู่คนเดียว จู่ๆเธอก็ได้ยินเสียงเรียกที่ดังมาเป็นระยะ เธอจึงพยายามออกตามหา จนไปถึงสุสาน เหมือนในนิมิตก็บอกกับเธอว่า ที่ตรงนี้แหละ คือจุดฝังร่างของอุด เธอจึงใช้มือขุดดินไปทีละนิด แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน จู่ๆก็มีใครบางคน ได้เข้ามาล็อกคอเธอจนสลบ พอถึงตอนเช้า เธอก็ตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงง แถมสภาพเนื้อตัวก็เปื้อนไปด้วยดินโคลน ขณะเดียวกัน เธอก็มองไปเห็นกลุ่มผู้ชาย ที่กำลังขุดหาอะไรบางอย่างอยู่ด้านหลังสุสาน และด้วยความที่กลัวว่า คนกลุ่มนี้อาจจะเป็นคนที่ทำร้ายเธอเมื่อคืน เธอจึงได้รีบวิ่งหนี ต่อมา ด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็ไม่ทราบเธอได้เดินทางไปที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นของอุดนะครับ และนิมิตของเธอก็ทำให้เห็นว่าอุดมีครอบครัวที่อบอุ่น เธอเป็นลูกคนเล็กที่ได้รับความรักความเอ็นดูจากพ่อแม่กับพี่สาว ขณะเดียวกัน วิญญาณของอุดก็ได้ปรากฏตัวให้เธอเห็นเธอจึงพยายามพูดคุยแต่อุดกลับเมินเฉยแถมยังเดินหนีขึ้นไปชั้นบนอีกด้วย เธอที่ตามขึ้นไป ก็เห็นว่าป้าแหงกำลังบอกให้ลุงดินรีบออกตามหาร่างของอุดให้เจอเพราะดูเหมือนว่าตอนนี้ร่างกายของเธอเริ่มจะไม่ไหวแล้วด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเธอจึงอยากเห็นหน้าน้องสาวเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะจากโลกนี้ไป ทางด้านลุงดินก็ได้แต่ปลอบใจนะครับเขาบอกว่าเขาเร่งมือตามหาร่างของอุดอย่างเต็มที่แต่บางครั้งพลังจิตที่ใช้ มันก็ไม่ได้ผล พอพูดจบลุงดินก็เดินออกมาจากบ้าน และตอนนี้เขากำลังจะเดินทางไปที่อพาร์ตเมนต์ของบิ๊กเหมือนว่าเขาจะไปพบใครบางคน ส่วนบิ๊กที่แอบตามมา เธอก็เห็นว่าระหว่างทาง มีเด็กได้มาเล่นอยู่แถวนี้อีกแล้ว และเด็กพวกนั้นก็บอกให้เธอส่งลูกบอลไปให้ แต่เธอก็ต้องตกใจ เมื่อเห็นว่าลูกบอล มันคือศีรษะของคน ส่วนใบหน้าของเด็กๆก็กลายเป็นผีที่มีสภาพน่ากลัว เธอกรีดร้องแล้วรีบวิ่งกลับเข้าไปในห้อง จนเวลาผ่านไปสักพักทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติเธอจึงไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วมานั่งดูรูปของอุดจากนั้นเธอก็บอกนะครับว่าเธอสัญญาจะตามหาร่างของอุดให้เจอ แต่ยังไม่ทันจะข้ามคืนเธอก็ได้พบกับผีหัวขาดที่เข้ามาบีบคอเธออย่างแรง ด้วยความกลัวเธอจึงพยายามวิ่งหนี แต่จู่ๆเธอดันไปโผล่ที่สุสานได้ยังไงก็ไม่รู้ ในตอนนั้นเธอก็เห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง กำลังจะฝังร่างของใครบางคน เธอจึงเดินเข้าไปไกลๆและภาพในนิมิตก็ทำให้เธอเห็นว่านั่นคือศพของอุดที่ถูกฆาตกรรมแล้วเอาศพมาฝัง พอได้เห็นเรื่องราวทุกอย่างเธอก็จะไปแจ้งให้กับป้าแหงทราบแต่ยังไม่ทันจะถึงไหน วิญญาณของอุดก็ได้เข้าสิงเธอ ขณะเดียวกัน ลุงดินกับป้าแหงก็ได้มาที่นี่พอดี วิญญาณของอุดก็พยายามจะสื่อสารกับพี่สาวว่าศพของเธอถูกฝังอยู่ที่นี่ แต่ถึงจะพูดยังไง ป้าแหงก็ไม่ได้ยินนะครับและที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าบิ๊กไม่มีตัวตนอยู่จริงๆหนังจึงเฉลยให้เรารู้ว่าแท้ที่จริงแล้วบิ๊กได้เสียชีวิตไปแล้วเหมือนกัน ป้าแหงกับลุงดิน ได้ซื้อห้องของเธอต่อเพื่อที่พวกเขาจะใช้วิญญาณของเธอ ออกตามหาร่างของน้องสาวนั่นเองครับ และลุงดินเขาก็มีเซนส์สัมผัสถึงพลังงานต่างๆได้ และแน่นอนว่าพวกเขาก็ได้พบกับหลุมศพของอุด พอทุกอย่างจบลงป้าแหงกับลุงดินก็ได้นำอาหารมาเซ่นไหว้ จากนั้นพวกเขาก็อัญเชิญดวงวิญญาณทั้งหมดให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนังก็ถือว่าพอใช้ได้ อีกทั้งการถ่ายทำแทบจะไม่เชื่อว่าเป็นหนังเวียดนาม พอลุกเล่นแสงสีเสียง ดูคล้ายกับหนังเกาหลี ที่ทำออกมาได้ดีมากๆ และสำหรับใครที่อยากจะดูแบบเต็มเรื่อง ก็ค้นหาตามชื่อหนังได้เลย รับรองสนุก ขนดากลุกอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลยสำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ